สวัสดีครับผมปริญญาพูนอุยชื่อช่างเบียร์นะครับอยู่ทีมส.สมุย ไว้ NPV 22นนะฮะแล้วก็กระทุ่มแบน offroad บ้านแขมธนบุรี ก็มาลงแข่ง offroad รุ่นประเภททีม
ได้เมื่อคืน
นะครับผม
สวัสดีครับผมทัตตาบุญครับ ทัตตาบุญคำครับที่เขาเรียกกันก็ช่างอ้วนครับ อ้วนอยู่ทีมส.สมุยเหมือนกันครับ
สวัสดีครับ สราวุธเอี่ยมตระกูลครับกล้าครับอยู่ทีมเดียวกันส.สมุยเหมือนกัน
ก็เริ่มแรกก็จะเป็น ช่วงล่าง VS 80 ทั้งหมด แล้วก็เป็นเครื่อง 1KZ 3000 เกียร์ออโต้ทั้งหมด 3 คันเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นระบบ winch ก็จะมี winch ไฟฟ้าเป็นของ Torque Winch แล้วก็จะเป็น 8274 มอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์ของ Red Winch นะฮะแล้วก็จะเป็น winch จรวดกับ winch เพา M37 ที่ติดตั้งอยู่ในรถ 3 คันนี้ในประเภททีมที่เราแข่งกัน แล้วก็ในส่วนเรื่องของ ระบบเฟืองก็จะเป็นพวกเฟืองไนโต แล้วก็ ชุดเกียร์ก็ ผมก็จะ modify กับช่างอ้นที่เป็นเนอยู่นั่งอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยประมาณนั้นครับเป็นทีมเดียวที่ใช้เกียร์ออโต้แข่ง ไม่ว่าจะเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้มันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่ คล้ายๆกันเกียร์ธรรมดาจะได้เปรียบลูกกระชากลูก take แต่ถ้าออโต้จะได้เปรียบลูกที่เราขึ้นเนินชันที่เราต้องแต่งคันเร่งโดยที่เราไม่ต้องเยอะคลัตช์มันก็จะได้ลูกสลับกันเพราะฉะนั้นสาเหตุที่ใช้คือมันขับแล้ว smooth กว่าครับ ก็ธรรมชาติก็ต้องคาดหวังเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วฮะแต่ก็ทำให้สุด
เบียร์ตอบเลย
กำลังสุดฝีมือแล้วก็ ต้องบอกว่า ส่วนถ้าได้แชมป์หรืออะไรก็เป็นเรื่องของ
โบนัสไปกำไร
โบนัสผลกำไรไป ก็คิดว่ามาร่วมสนุกหาประสบการณ์ ปกติเนี่ย ผมชุดทางทีมผมเนี่ยก็จะเดินสายแข่งอยู่แล้วทั่วแล้วก็ลงขึ้นเหนือลงใต้ ทุกวันนี้ก็พัฒนาในจุดบอดของรถในแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินระบบไฟระบบแบตเตอรี่นะฮะ เครื่องยนต์เกียร์แต่ก็มีจุดบอดที่เรายังกะเกณฑ์ว่าเราจะต้องพัฒนาในปีหน้าต่อไปอาทิเรื่องเครื่องยนต์ความร้อนอะไรต่างๆที่มันเป็นผลเสียเป็นจุดบอดที่เรามีอยู่ตอนนี้แต่ ส่วนใหญ่ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่ในประมาณนึงแต่ในใจก็มีแล้วฮะในการพัฒนาเรื่องพวกนี้ครับผมพยายามหาจุดบอด
นะจุดบอด
พยายามดูวิดีโอดูไลฟ์สดตอนที่ว่าเราแข่งผ่านไปแล้วเอาคะแนนเอา
ปีนี้
วิดีโอมาประกอบว่าเราพลาดตรงไหนจุดไหน รวมถึงแม้กระทั่งรถกับ co-driver กับ driver ทุกคนจะต้องมาคุยกันว่าเราบอดตรงนี้ตรงนี้1 2 3นะแล้วก็ค่อยๆแก้กันไป ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากแรงเชียร์แล้วก็ติดตามผลงานนะฮะของส.สมุยไว้
ติดตามผลงาน
NPV 22 น
พวกเราไปทั่วครับ
ใช่พวกเราไปทั่วขึ้นเหนือลงใต้เข้าป่า ทุกอย่างฮะ
เดี๋ยวแข่ง 10เซียนนี้เสร็จก็จะลงไป
ก็จะมีลุง หมุยลุงสมุยทุกคนใน วงการ offroad จะรู้จัก
เดี๋ยวเสร็จ10เซียนนี้จะไปรู้สึก
สุราษฎร์
สุราษฎร์นะครับ
เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ก็จะลงไปแข่งที่สุราษฎร์อีกไปภาคใต้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย พี่ก้าว่า
ฝากเชียร์ด้วยครับ
ก็ไปแข่งที่ไหนก็ฝาก
ติดตามด้วยครับ
ก็ติดตาม
นะเสื้อเหลืองๆไว้นี่อย่างนี้เลยครับผม
เหลืองๆ <laughs> ใช่